สมัยก่อนพี่ผมถามหน่อยทุกครั้งทำไมเวลาพี่ได้งานอ่ะพี่ให้ผมทำกับพี่ทุกครั้งเลยวะ
เอาตรงๆเลยกูบอกตรงเลยไอ้เหี้ยค่าตัวมึงถูก
สมัยก่อนเนี่ยนะครับขอโทษนะครับ
อืม อืม
คุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เนี่ย
อ่า
นะครับคือนักร้องอันดับหนึ่งของประเทศ
คุณย้อนไปเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีก่อน
อ่า
ตอนนั้นพี่นิกเป็นพิธีกรพิธีกรดาวรุ่งตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นพี่ทำรายการฮัลโหลวันหยุดวันนั้นที่เข้าไป เอาตรงเราทั้งคู่คือใหม่
ครับ
แล้วแม่งไอ้เหี้ยเข้าไปเสือกในกองถ่ายเขา
อืม
แล้วก็มีช็อตหนึ่งก็คือพี่จำได้เลยพี่เองอะยังไม่กล้าเลยเพราะพี่เป็นกล้องไปแทรกๆเขาพี่บอกไอ้นิกเข้าไปเลยเข้าไปเลย พี่จำได้มันเป็นช็อตฟ้าประทานขออนุญาตเล่านะนิก
อ่าอ่า
มันเหมือนกับนิกกี้ต้องไปสัมภาษณ์พี่เบิร์ตแล้วมึงก็ใหม่มาก
อืม
มึงเสือกไปแหลงใต้กับพี่เบิร์ต
อืม
มึงจำได้เปล่า
อะไรลมแรงใจไม่รู้ feel แบบว่าสวัสดีครับผมชื่อนิกกี้ครับ
แล้วบอก เอ้าน้องคนไหนคนใต้เหรอ
เออจริงๆเมื่อก่อนอะ
คนใต้เหรอแล้วพี่เบิร์ตแล้วพี่เบิร์ตก็คุยคุยคุยภาษาใต้กับมึง
เพราะอะไร คุยคุยกันแหลงได้เอานอกนอกแล้วจะถ่ายถ่ายไรอะ
เออ
หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าผมกับพี่ยุงเนี่ยจริงๆเมื่อก่อนเรียกพี่ยุง
เกิดมาด้วยกัน
อยู่มาด้วยกันตั้งแต่แกรมมี่ตั้งแต่ผมอายุสิบเจ็ด
อืม อืม
อ่า
เกือบยี่สิบปี
โอ้พี่ยุงเวลาผ่านไปไวนะ
นี่มึงอายุเท่าไหร่แล้วปีนี้
สามสี่แล้วนะพี่
นี่พี่น่าจะรู้จักนิกเกือบยี่สิบปีสิบห้าปี
ก็ครึ่งชีวิตผมอะ
อืมสิบห้าปี
ผมสิบเจ็ดตอนนี้ผมสามสี่อะครึ่งชีวิตผมเลยอะผมรู้จักพี่มา
อืม ตอนเนี้ย อืมอืม
นานมาก
รู้จักกันตั้งแต่นิกกี้เป็นพิธีกรวัยรุ่น
เออ
ยังเจนของแกรมมี่ เจ เอ็ม ที วี
ตั้งแต่เพิ่งเข้าเพิ่งเข้าแกรมมี่แล้วก็ตอนนั้นก็เจอพี่ยุงพี่ยุงในตอนนั้นน่าจะเป็นทีมงานรายการอีเมาส์ก่อนป่ะใช่ไหมพี่
อืม อืม อืมอืมอยู่กับน้าเน็กกับพี่อ้อม
อ่าอยู่กับนาเน็กอยู่กับพี่อ้อมพี่ดาหลายคนก็ไม่เชื่อผมก็มาบอกในไลฟ์ว่าผมเนี่ยอยู่กับพี่ยุงสมัยก่อนเนี่ยอยู่กันแทบทุกวันเพราะว่าแกรมมี่เนี่ยสมัยก่อนพี่บอกเลยเขาจะแบ่งเป็นยังไงนะแกรมมี่
อืมอืม อืม เขาแบ่งเป็นแผนกแผนก
อ่า
อ่ามันจะเป็น จี เอ็ม ที วี ก็ทำทีวีใช่ป่ะอ่าแล้วก็มีฝ่ายค่ายเพลงบนตึกเราค่ายเพลงแล้วก็ห้องนอกก็เป็นหนัง
อืม อืม
จี ดี เอช ก็จะแบ่งส่วนแบ่งส่วนกัน
อ่า แล้วในบริษัท จี เอ็ม ที วี อ่ะปัจจุบันทำซีรีส์นะครับแต่ว่าถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเขาจะทำรายการทีวี
อืม ทำรายการทีวีเน้นไปทางรายการเพลง
ขอโทษนะมันจะมีรายการทีวีที่แบบว่าอันนี้คือลูกรัก
อืม
อ่าอันนี้คือแบบว่าลูกชัง
ขออนุญาตขออนุญาตพูดรู้สึกแบบนี้จริงๆอ่าอ่าอ่า
ขออนุญาต เอ่ยชื่อเรารู้สึกแบบนั้นจริงถ้าลูกรักขอโทษนะสมัยก่อนรายการลูกรักก็คือรายการดัง
อ่า
รายการดังก็จะมีรายการเวคขับ
อ่า
อ่าเวคขับพิธีกรก็จะเป็นพี่เป๊ก
อ่าพี่จอห์นวินยูอ่าอ่าอ่า
พี่จอนพี่ชอนอ่ามีอีเลโอ
อ่าอ่า
แถมไปคนหนึ่ง
อืมอืม
ที่เรียกว่ารายการลูกรักก็คือเป็นรายการที่ลูกค้ารัก
อืม
อ่าแล้วก็จะมี
สปอนเซอร์เยอะ
สปอนเซอร์เยอะ
อืม
แล้วความใฝ่ฝันของเด็กพิธีกรรุ่นนั้นน่ะก็คืออยากไปอยู่ไอรายการพวกเนี้ย
อืมอืม
เพราะว่าถ้าไปอยู่อะเงินเดือนมันจะเยอะอ่ากว่าพวก
อืม อ่า งานจะมีเยอะด้วย
งานจะมีเยอะด้วยกว่าไอไอรายการทั่วไป
อืม อืมอืม
พี่ยุงเนี่ยก็คืออยู่รายการลูกชัง
อืม
ลูกชังเนี่ยก็คือรายการยามไทม์ไม่ใช่ prime time นะยามไทม์
อ่ะ ยามไทม์คือหลังเที่ยงคืน
อ่าคือไอคนตื่นมาดูคือไอพวกตื่นมาเยี่ยวแล้วเผลอเปิดดูอ่ะ
อ่ะ โถ่เหี้ย
ก็คือเป็นรายการพี่ยุงทำ
พูดน้ำตากูไหลเลยแต่เป็นอย่างนั้นจริงๆจริงๆจริงๆเรตติ้งไม่ค่อยมี
จริงจริงป่ะจริงๆอ่า
อ่ารายการของเรานำเสนอแค่เอาเพลงมาลงไม่ได้ขายลูกค้าไม่มีสปอนเซอร์
อ่าแล้วถ้าเกิดพี่โปรดิวเซอร์รายการลูกรักเนี่ยเขาก็จะไปแบบว่าถ้าเกิดเขาใช้งานได้เนี่ยเขาก็จะไปใช้แบบว่าพวกพี่ๆรุ่นใหญ่
อืม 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 อ่าตัวเทพ
อ่าเป็นพี่น็อตพี่ชอนพี่จอนพี่เป๊ก
อืม อ่าอ่า อ่า
อ่าประมาณนั้น แต่พี่ยุงอะสมัยก่อนพี่ผมถามหน่อยทุกครั้งทำไมเวลาพี่ได้งานอะพี่ให้ผมทำกับพี่ทุกครั้งเลยวะ
เอาตรงๆเลยกูบอกตรงเลยไอ้ค่าตัวมึงถูก
เรื่องจริง
มันเป็นอย่างงี้มันเหมือนนักฟุตบอลลองลองนึกภาพนะมันเป็นนักฟุตบอลคือไอ้กูไม่มีตังค์ไปกูไม่มีตังค์ไปเมสซี่อ่ะกูไม่มีตังค์ไปโรนัลโด
อ่า <laughs> อ่า เออ
กูก็จะมาตัวที่นั่งสำรองเอาเราพูดตรงๆนิกกี้อย่าหาอย่างนี้นะ
อ่า ได้
ตัวดาวรุ่งเนี่ยลาดตาม
ไมนูโคบี้ไมนูเด็กใหม่
โอ้โหแบบนั้นแบบทรงนั้นเลย
โคบี้ไมนูเออ
ทรงแบบไม่ค่อยมีใครรู้จักแต่ไอ้นิกมันมีแสงเข้าใจป่ะอ่าเรารู้สึกว่าไอ้นิกสนิทกับกูบีบง่าย
เออ อืมอืม
แล้วค่าตัวไอ้นิกมันไม่สนใจค่าตัวคือมีน้อยขอให้มีนิดนิดเป็นค่าน้ำมันไอ้นิกมันไม่ไม่เรื่องมาก
อืม สมัยก่อนเนี่ยผมไม่เคยสนใจค่าตัวเลยไม่ต้องมาถามผมเลยว่า
อืม
พี่อย่าว่าแต่สมัยก่อนเลย
อืม
ปัจจุบันก็ยังไม่สนใจนะ
อืม
ค่าค่าตัวจริงๆ
อืม อืม
ปัจจุบันอะสมมติถ้าไปสมมติไปออกรายการเพื่อนๆอะไม่เอาตังค์นะขอแค่ได้แลกได้
อืม
collab ได้อะไรกันอะเหมือนเดิม
อืม ยังเหมือนเดิม
อยากทำไอ้เท่าที่อยากทำอะเออแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนอะมันก็ต้องมีนิดหนึ่งพันหนึ่ง
อืม เออ
อ่าหนึ่งพันบาท
อืม หนึ่งพันบาทนี่น้อยมาก
หนึ่งพันบาท
คนอื่นนะคนอื่นเขาได้ไอ้ค่าตัวสองสามหมื่นเอาตรงๆไอ้
จริงเหรอ อะไรนะ
ใบเนี่ยพี่เห็นเพราะพี่เป็นโปรดิวเซอร์
อ่า
เซ็นให้พิธีกรตัวหลักนะสามหมื่นไปอย่างน้อย
เทปเทปละเท่าไหร่
สามหมื่นตอนหนึ่งสามหมื่น
เมื่อก่อนนะนะ ผมจำได้ว่าเล่าซ้ำมาสองรายการละ
อ่าอ่า
สมัยก่อนจำได้ว่ามาทำที่แกรมมี่เนี่ยผมเซ็น
อืม
รับตังค์อ่ะพี่ยุง
อืม
คู่กับช่างแต่งหน้า
อืม
ช่างแต่งหน้าสองพันอ่ะ
อืม
พี่ก๋อยมั้งสองพัน
อ่าอ่าอ่า
ผมพันเดียว แต่งหน้า
น้อยกว่าช่างแต่งหน้าอีก
แต่ดีใจมีความสุข
อืมไม่ได้คิดเรื่องเงิน
ไม่ได้คิดเรื่องเงินในสมัยนั้นพันนึงก็โอเคแล้วอะเฟี้ยวแล้วอะสำหรับผมอะ
อืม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 
สมัยก่อนอะเออ
อืมนิกถือว่าโตมาด้วยกัน
ครับพี่
พี่ก็เรียนรู้มหาลัยแกรมมี่เหมือนกัน
แล้วก็อยู่กับเนี่ยอยู่กับพี่ยุงมานานสมัยก่อนเลิกเลิกงานก็จะไปนวด
อ่าโอ้ยเฮีย
อ่าไปนวด นี่คือเขาเรียกว่ากิจวัตรประจำวันผมเลิกงานจะโทรหาพี่ยุงแล้ว
อ่า อ่า
ไม่ผมโทรหาพี่พี่ก็โทรหาผม
อืม ใช่
ทุกวันอะพี่ยุงอยู่ไหนวะพี่
อ่า
อ่ะไป
ก่อนมึงเข้ารายการก็จะมาแวะซื้อกาแฟชวนพี่ลงไปซื้อกาแฟ
อ่า เจออยู่ด้วยกันทุกวัน
จริงสตาร์บัคมีปัญญาไปซื้อไหม
ไม่ซื้อ
ไม่ซื้อ
ตังค์ไม่มี
มันร้อยแก้วละร้อยห้าสิบ
ไม่ไหว
มันไว้ให้คนรวยให้แบบนักร้อง
ไม่ไหวไม่ไหว
เรากินตรงไหน
ชั้นสองบีพี่จ๋าอ่าพี่จ๋าแก้วหนึ่งยี่ห้าบาทสามสิบบาท
อ่า น้ำตาจะไหลเริ่มต้นจากตรงนั้น
เริ่มต้นจากตรงนั้นแล้วก็อยู่กับพี่ยุงมาเลิกงานปุ๊บ
อ่า อืม อืม
ตอนเย็นก็
ฟิตเนสเปล่า
ฟิตเนสตอนค่ำละอ่าตอนเย็นเนี่ยจะไปซื้อหมูปิ้งหลังแกรมมี่ก่อนอ่า
อ่าฟิตเนสตอนค่ำ อ้าวโหเหี้ยหมูปิ้งแล้วจะมีไอ้แจ่วด้วย
แจ่วปลาร้า
แจ่วปลาร้าโอ้โห
แจ่วปลาร้าผมจำได้หมดแจ่วปลาร้าเสร็จก็จะเดินไปนวด
จำได้ด้วย อ่า
เดินไปนวดเดินไปสักสองร้อยเมตร
อ่า
ซ้ายมือจะมีร้านนวดชื่อโทนี่อ่า ร้านอื่นในชั่วโมงละสองร้อยไอ้ร้านโทนี่ในชั่วโมงละร้อย
อ่า ชั่วโมงละร้อย
ผมนวดกับพี่
ใช่
จำได้เพราะระหว่างนวดเนี่ยจะมีเพลงเจ้าแม่กวนอิม
<laughs> ตึงตึงตึงเป็นเพลงก็เออ <laughs> จริงจริงจริง
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง พอนวดเสร็จแล้วปุ๊บ
อ่า
ก็จะเดินกลับไปแกรมมี่
อืม
อ่าไปฟิตเนสกันอ่าไปฟิตเนสก่อนก็จะแอบถอดเสื้อ
ไปฟิตเนสต่ออืมอืม แอบถอดเสื้ออ่าอ่าโชว์แล้วก็จะเห็นคนอื่น
กับพี่ยุง จะเห็นแบบนักร้องอ่านักร้อง
เราก็จะเห็นพี่ตูนนะพี่บี้เนาะโอเคพี่เราว่าไป
เออ เออ
เล่นฟิตเนสกัน
และเนี่ยพี่ยุงผมถามหน่อยผมก็อยู่กับพี่มาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ
อืม อืมอืม
จนแบบเนี่ยผมมาทำ YouTube ทำอะไรเงี้ย
จนทุกวันนี้มึงโคตรดังอืม
โอ้โหไม่ได้ดังนะพี่ยุง
อืมอืมมีชื่อเสียงมีชื่อเสียง
เฉยๆเลย เฉยๆเขาเรียกว่ายังอยู่ได้ดีกว่าอ่ายังอยู่ได้เพราะว่าเพื่อน
ยังรักษาชื่อเสียงไว้เหมือนเดิม อ่าอ่าอ่า
<laughs> เพื่อนเราบางคนมันเริ่มหายหายไปแล้วไง
อ่าอ่าอ่า
เออเราก็ยังแบบพออยู่ได้แต่พี่ดีกว่าโปรดิวเซอร์ยุงจากเมื่อก่อนโปรดิวเซอร์
อืม อ่า
ต้องใช้คำว่าโปรดิวเซอร์ขี้นะ
จริง
เพราะว่าเมื่อก่อนมีบ้านอ่าพูดตามตรงนะมีบ้านอยู่กับเมีย
อืม อ่า อ่า
สมัยนั้นเป็นแฟนมั้งอ่าอยู่กับเมียอยู่กับเมียแต่ก็เจ้าชู้
อ่าใช่อืม อ่า
อ่าจำได้
จำได้ดิปรึกษาเขา
เจ้าชู้
อ่า
มีปัญหาตลอดชอบทะเลาะกับเมียถ้าผมจำไม่ผิดนะ
อ่า
พี่เลิกกับเมียแล้วโดนเมียยึดบ้านถูกไหม
อ่า อ่าถูกต้อง
ใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่าโดนเมียยึดทาวน์เฮาส์
ให้แฟนเนี่ยให้ให้แฟนเขาได้อยู่บ้านหลังนั้น
ไม่คิดจะฟ้องเขาเลยเหรอ
กับกับกับแฟนใหม่เขา
ไม่คิดจะฟ้องเหรอ
ไม่คิดจะฟ้องเพราะว่าเพราะเพราะเป็นอย่างนี้นิกกี้มันเหมือนกับซื้อด้วยกัน
มีหลายคนก็ฟ้องแล้วพี่ไม่ฟ้องเหรอ เออ
ซื้อด้วยกันแล้วมันมันกู้ร่วม
อ่า
แล้วถ้าเราเราจะไปฟ้องเขาเพื่อเอาเงินไม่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 สื่อนั้น
ไม่ไม่ได้น่าเกลียดเราเป็นผู้ชาย
ก็เลยหอบหอบถุงดำเอาเสื้อผ้าใส่ถุงดำแล้วก็ออกมานอนแกรมมี่ไอ้ที่มึงเห็นกูแปรงฟันในห้องน้ำที่กูเห็นกูอาบน้ำฟิตเนสคือ
จริงเหรอ อ่า
กูหนีมาอยู่ตรงนี้
แล้วมียาริสคันหนึ่งถือว่ายาริสป่ะ
โตโยต้ายาริสสีขาวมีแค่นั้นที่เป็นสมบัติ
อ่าผมจำได้แค่แค่นั้น
นี่มึงจำรายละเอียด
ผมจำแม่น
อ่า
ผมเป็นคนจำแม่นจำได้ว่าเลิกกับเมียโดนเมียยึดบ้านแล้วอยู่ดีพี่ยุงทำไมผมไม่เจอพี่เอ้าอยู่ดีมีคนมาพิมพ์มาหาผมว่า
อืม อ่า อืม
มาหาโปรดิวเซอร์ยุงหน่อยผมว่าชื่อคุ้นว่ะ
อ่า อ่า
เอ้าพี่ยุงพี่กูนี่ว่าเอ้าทำไมอยู่ดีพี่มาดังในโลก
อ่า มาอยู่บนโซเชียลใช่ป่ะเอาตรงกูคิดว่างี้เว้ยนิกกี้กูรู้สึกว่าคนในในแกรมมี่อ่ะที่มันเป็นรุ่นเดียวกับพี่อ่ะ
เออ อืม
มันเริ่มหาย
อืม
มันเริ่มหายคือโดนรีโดน lay out
อืม
โดนคนออกบังคับออกคือคนในแกรมมี่เมื่อก่อนนิกกี้เห็นว่า สามพัน กว่าคนอยู่ในตึกแล้วทุกคนอยู่อย่างแบบเฟื่องฟู
อืม กูอยู่แกรมมี่อ่ะเท่อะเมื่อก่อน
แล้วยุคยุคหนึ่งนิกกี้เทปผีซีดีเถื่อนเงินเริ่มน้อยมึงก็เห็น
อืม
มาเป็นช่องเคเบิลค่าตัวเมื่อก่อนเนี่ยต้องมีหลักหมื่นนะ
อืม
อ่าค่าตัวพิธีกรหลักสามหมื่นไอ้นิกกี้มึงค่าตัวนะคือโดนกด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 มึงหลักพัน
พันสองพัน
มึงเอาตรงนะมีเคเบิลทีวีอันนึงมึงโดนเหมาทั้งเดือนน่ะ
อ่า เดือนละหมื่นห้า
หมื่นห้าทั้งเดือน
ทำวันละสี่ชั่วโมง
ตกเดือนนึงอ่ะหมื่นห้าเอาวันเท่าไหร่ห้าร้อย
รายการรายการสดทำวันละสี่ชั่วโมง
เท่ากับมึงได้เงินเดือนวันหนึ่งอ่ะห้าร้อยบาทแต่มึงเป็นพิธีกรต่อหน้ากล้องอ่ะสี่ชั่วโมง
ครับ
นี่คือเรื่องที่คือมันมันอยู่เขาเรียกมันเริ่มมันเริ่มเปลี่ยนแปลงตอนนู้นยุคที่เป็นพี่เสกโลโซออกมาร้านตลับพี่ใหม่ร้านตลับพี่เขาร้านตลับอ่ะคนแกรมมี่เป็นอย่างนี้นะนิกกี้ตอนพี่เข้ามาใหม่ๆอ่ะคือโบนัสอ่ะโบนัสสิบเดือน
อ๋ออ๋อ โอ้ โบนัสสิบเดือนเลยเหรอ
โบนัสสิบเดือนสมมุติว่าพี่มีเงินเดือนพี่สองหมื่นโบนัสสิบเดือนแม่งคือสองแสน
อ่า สองแสนทุกปีได้ฟรีนะ
แล้วมึงลองคิดดูบางคนเขาเงินเดือนแสนหนึ่งอ่ะนิกกี้
เออ
ล้านหนึ่ง
โอ้โห
คือตอนปลายปีอ่ะคือคนแกรมมี่ถอยรถอ่ะกูจะเห็นรถใหม่ๆจอดป้ายแดงเต็มเลยอ่ะ
อ่า ทำไมไม่เดินหน้าวะถอยทำไมวะ
อ่ะพี่ถุยหมายถึงเขาถอยรถออกจากจากจากเต็นท์เออเออ
อ๋อ อ๋อโอเค
ก็เอาว่าเฟื่องฟูแต่ในยุคที่พี่เข้าไปมันเหมือนแบบจากกราฟมันสูงเออมันเริ่ม
อ่า เริ่มดาวแล้ว
down นิกรุ่นที่มึงเข้าไปนี่คือมันเริ่ม
อ่า
down เพลงมันธุรกิจเพลงมันเริ่มเราเริ่มเห็นละมันเหมือนโดน
เออ อืม อืม
disruption
ครับ
ชิบหายละคนอื่นโดนไล่ออกเขาเรียกเริ่มแก่
อืม
กูต้องหาอะไรทำละก็เลยแอบทำคือตอนเช้าทำงานแกรมมี่ที่มึงเห็นนะ
ครับ
ตอนคืนพี่ก็กลับมาแล้วพี่ก็นั่งทำโซเชียลทำช่องโง่โปรดิวเซอร์ยุง Facebook
เออ ใน Facebook ใน Facebook เออ
นั่นแหละก็แก๊กก็แก๊กห้าปีที่แล้ว
แต่คนดูเอ้ยเอาพี่เริ่มพร้อมๆผมเลยนี่ว่ะ
ก่อนมึงนิดเดียวไม่ได้คุยกันคือก่อนนึงนิดเดียว
อ่า อ่า
อืม
แล้วทำไมอยู่ดีมันมาดังได้วะพี่ยุงมันเป็นแบบว่ามีคนแบบรู้จักกับโปรดิวเซอร์ยุงโปรดิวเซอร์ยุง
ตอนแรกๆทำเนี่ยก็ก็แก๊กแก๊กหาทางตัวเองไม่เจอ
ผมเห็นพี่ชอบมาแบบมากลางกระดานปุ๊บแม่งมาเขียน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 อ่าแล้วก็
อ่า อ่า
นี่เด็กนักเรียนอ่ามันคือไงวะพี่ยุง
อ่า มันคืออย่างงี้มันเหมือนทีมงานแล้วของพี่เนี่ยก็คือเหมือนเหมือนกองถ่ายเราอะมันจะมีทีมงานจำได้ป่ะสมัยก่อนเราเป็นโปรดิวเซอร์น้องๆทีมงานก็เป็นนักเรียนเราเราก็จะแบบเฮ้ยพวกมึงทำไมคือสอนแรงบันดาลใจมันเข้าใจป่ะคือให้มันให้มันทำงานมืออาชีพเหมือนเราอะ
อืม ครับ อืม อ่า
เราก็ตั้งกล้องเอา GoPro ถ่ายตั้งโง่ๆแล้วก็ถ่ายเข้าใจป่ะรับหน้าพี่ตัวหนึ่งแล้วก็ถ่ายแม่งหน้าน้องๆเหมือนสอนมัน
อืม อืม
แล้วก็คนชอบ
อืม
เริ่มต้นจากการสอนวิดีโอก่อน
ครับ
สอนการทำวิดีโอเพราะเราอยู่แกรมมี่เราเก่งเราทำรายการทีวีก็สอนคนทำวิดีโอ
อ่า อืม
ช่วงโควิดช่วงโควิดคือ
มาช่วงมามาช่วงโควิดใช่ป่ะ
ช่วงโควิดคือจอแม่งดำตอนนี้อยู่แกรมมี่อยู่
อ่าอ่า
จอทีวีแม่งดำไม่มีงานทำ
อืม
แต่ว่าเขาให้เงินเดือนเราอยู่นะพี่ก็ทำวิดีโอตอนกลางคืนนะทำวิดีโอสอนคนตัดต่อ
ครับ เออ
คนดูแม่งคลิปหนึ่งคนดูเป็นแสนไลค์
แสนไลค์เลยเหรอ
แสนไลค์คืนหนึ่งแสนไลค์
ไม่ใช่แสนวิวแล้วแสนไลค์เหรอ
แสนไลค์วิดีโออะหย่อนไปไอ้ไวรัล
อ่า
แล้วมันเกิดขึ้นตอนโควิด
อืม
พี่เลยบ้าทำช่วงโควิดทำทุกวันเลยตัดวิดีโอโง่ๆสอนคน
เออ เออ
ขอโทษนะเรียกว่าตัดวิดีโอโง่เพราะว่ามันเป็นวิ
โทรตะครั้งตัดแบบง่ายๆเออง่าย
ตัดแบบง่ายๆเพราะว่าจริงๆแล้วขั้นตอนจริงมันต้องใช้คอมตัดแต่พี่สอนคนใช้ใช้มือถือ
ๆอืม แต่สมัยนี้เหมือนคนชอบอะไรเรียวๆเว้ยพี่ยุงไปทำโปร
ใช่
production สมัยก่อนกล้องใหญ่ๆคนก็ไม่ได้
อืม อืม ไม่ดูไม่ดูแล้ว
ดูนะ แต่วิธีการสอนของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันบางคนชอบพูดดีๆ
อืม อืม
อ่าบางคนชอบพูดดีๆลูกอ่าน้องวลิศ
อืม
น้องวลิศทำอย่างนี้นะน้องไมเคิลน้องบ่าวกล้องได้ไหมแต่สไตล์พี่ยุงคือไอ้วลิศอีก
อืม อ่า อืม อ่า อ่า
กล้องพลาดได้ไป
อ่า
ใช่ป่ะ
ก็พูดเหมือนมึงอ่ะ
อ่า
ก็ธรรมชาติของเรายุคนั้นคือมันเป็นแบบนี้นิกในกองถ่ายตอนเป็นแบบนี้จริงๆนะคือเราอยู่ในกองถ่ายก็เฮ้ยไอ้ถ่ายเร็ว
อืม
แม่คือเราเป็นแบบนี้จริงๆถูกป่ะ
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้แบบว่ามันไม่ได้แบบโกรธพวกมึงนะ
อ่า
มันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบมันพี่มันน้องคุยกันนะเออพี่แต่ว่าผมจำได้ว่า
เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้
ไอคนที่เป็นแบบพวกเรานะเมื่อก่อนน่ะคือคนส่วนน้อยที่คนชอบนะเว้ยคนจะไม่ชอบคนแบบเรา
ถูก คนไม่ชอบคนกักขะ
ถูกต้อง
หยาบคายแบบนี้คือคนไม่ชอบ
คือถ้าเกิดในบริษัทเนี่ยพี่ยุงกับผมเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่า
ไม่มีใครมองอะสมัยก่อนเนี่ยยุงเนี่ยไม่มีใครมีใครรู้จักนะ
ไม่คนไม่ชอบด้วย
อ่า
พี่ยุงเนี่ย
อ่ะมึงเล่าหน่อยเมื่อก่อนเป็นยังไงภาพพจน์ตอนตอนอยู่แกรมมี่เป็นไงแต่งตัวไงแต่งตัวไง
คน ไม่มีแจ็คเก็ต
อ่าไม่มีแจ็คเก็ต
ไม่มีแจ็คเก็ตเสื้อตัวเสื้อตัวเดิม
เสื้อดำ อ่า
ทองไม่มี
อ่า
หาช่วงนั้นจนแต่ว่าจะใส่เสื้อรัดแขน
อ่า อ่าอ่า
ชอบโชว์กล้าม
เอากล้ามใหญ่อ่า
กางเกงเหมือนเดิม
อ่าอ่าอ่า
ผมไม่ยาว
ผมเป็นยังไงทรงผมเป็นไง
ทรงเต่าสมชาย
โอ้โหแสกกลาง
แล้วจะเจอเขาทุกเช้าเข้าไปแบบเข้าไปเข้าไปแกรมมี่อ่ะ
อ่า อ่า
เข้าไปเยี่ยวทุกเช้าน่ะชั้นสามสิบผมจำได้
อ่า ใช่
หกโมงครึ่งจะเจอพี่จะละไอ้เหี้ย
ทำอะไร
บ้วนปาก
<laughs>
ล้างหน้าแปรงฟัน
อ่าอ่าอ่า
เอาน้ำจากก๊อกจากซิงค์อ่ะมาแทบจะอาบน้ำอยู่แล้วไอ้เหี้ยมีผ้าเช็ดตัวผืนนึง
อ่า อ่าอ่าอ่า เพราะมันไม่มีที่อาบน้ำ
เออ
ก็กูเอากูหนีเขาเรียกอะไรหอบจากเมียมาอยู่ที่แกรมมี่คือมันนอนแกรมมี่กินแกรมมี่เลย
อืม
อืม
แล้วคนเนี่ยจะไม่ชอบสไตล์นี้เพราะว่าเป็นแบบโปรดิวเซอร์ที่แบบพูดหยาบ
อืม อืมอืมพูดไม่เพราะ
อ่า เขาเรียกว่ากะขะหน่อยอะสมัยก่อนคนไม่ค่อยชอบแบบเรานะเว้ยพี่ยุงเพราะเพราะอะไรพี่
อืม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  อืมอืมใช่ เพราะโลกมันเมื่อก่อนเนี่ยเขาชอบคนผู้ชายคือ พี่แบบอ่าธรรมเนียมนิยมอ่ะคนจะชอบผู้หญิงที่ทรงแบบนี้ผู้ชายต้องใส่เสื้อเชิ้ตต้องเป๊ะๆใส่แว่นแนวนักธุรกิจแต่ไอ้ทรงแบบเนี้ยไอ้ทรง
อืม อืม อืม
bad boy คนไม่ชอบ
อืม
มันเพิ่งมาเปิดโลกมันเพิ่งมาเปิดว่าทุกคนมี character มีความเป็นธรรมชาติเนี่ยแหละไอ้ความ
อ่า ครับ
real มันเพิ่งมาประมาณสิบปีนี่เอง
เนี่ยถ้าเป็นแบบเนี้ยถ้าเป็นแบบสมัยเนี้ยพูดในทีวีเมื่อก่อนต้องมีใบจากสถานีอะ
โอ้โห
ส่งมาด่านะเว้ย
มึงโดนละ
สมัยก่อนอะพี่เชื่อไหมว่าผมอะ
มึงโดนไหมสมัยนู้น
โอ้โหโดนด่ายับ
อืม
ผมแบบโดนใบแบบตอน
ใบสั่งอ่ะ
ใบสั่งจากพี่ชอตเลยรายการ
อืม อืม
โอ ไอ ซี on air ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเวลานี้
เอออืม
นาย Nickynachat จันทพันธ์พิธีกร โอ ไอ ซี ได้พูดว่าขี้เปียก
อ่า
ออกรายการ
โอ้แล้วมันอย่างนี้จริงๆ
เซน
อ่า
สายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา
อืม โอ้โห ถึงพี่ชอตถึงพี่ชอต
จริงๆกูพูดว่า
มา
อีกวันหนึ่งมาอีกแล้ว นายณฉัตรจันทพันธ์
นะชัดอ่า
พิธีกร โอ ไอ ซี
อ่า
รายการ on air เวลา
อ่า
ได้พูดคำว่าพาเบนซ์
โอ้โห
จนเนี่ยผมมาทำ YouTube
อืม
เพิ่งมีคนอ่ะพี่แก้วอ่ะพี่แก้วคือแม่ผม
อืม อืม พี่แก้ว โอ ไอ ซี
พี่แก้ว โอ ไอ ซีนี่คือแม่ผมเลยเป็นคนที่แบบว่าเอาผมเข้าแกรมมี่อ่ะ
อ่าอ่า อืมอืม อืมอืม
เพิ่งมาแบบมาคุยกับผมอ่ะ
อืม
สมัยก่อนนะขอโทษทีนะที่แบบว่าเวลานิกกี้แบบพูดหยาบพูดเสียงดังอะไรเงี้ยแล้วก็ชอบว่าตำหนิ
อืม อ่า อ่าอ่าแล้วก็ตำหนิอ่าตำหนิมึงอ่าอืมอืมอืม
ด่าอะไรเงี้ยกลับกลายเป็นว่าสมัยนี้คนแบบมาชอบ
อืม character แบบนี้คนชอบ
อะไรเรียวๆอะไรอย่างงี้เว้ยเออไม่น่าเชื่อนะพี่ยุงเนาะ
อ่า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  ไอการผ่าเหล่าของมึงเป็นเป็นเรื่องที่ดี
เออ
ในดีมีร้ายไม่ร้ายมีดีดังนั้นกูว่ามึงมึงกับพี่อะโชคดีมากที่เราเป็นตัวเองแล้วแม่งกลายเป็นรสชาติที่คนชอบ
อืม เออแล้วปัจจุบันพี่ยุงมีทีมงานกี่คนพี่
ปัจจุบันก็มีทีมงานประมาณสิบคน
สิบคนอุ้ยสิบคนก็ใหญ่นะ
สิบคน สิบคนรวมเมียด้วย
โอ้เมียเอ้ย
เมียเป็นแอดมินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่น้องทีมงาน
อ๋อตกใจ
เมียพี่อยู่บ้านอ่าสิบคน
ไม่เคยผมไม่เคยเห็นเมียพี่เลยว่ะ
production เดี๋ยววันหลังพาไปรู้จัก
มีรูปป่ะ
ไม่มีไม่มีไม่เออมีมีรูปมีรูปมีรูปชื่อพี่เหมยลี่อ่าตอนนี้
สวยป่ะ สวยป่ะ เอ้ยพูดชื่อด้วยเฮ้ย
happy แล้ว happy แล้วทุกวันนี้นิ่งแล้วยังไม่แต่งงานแต่ว่าชีวิตนิ่งแล้วอยู่อยู่ด้วยกัน
ไปไปเจอที่ไหน แต่ก็ดูโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ
ก็สิบกว่าปีนี่สี่พี่สี่สี่แล้ว
ผมสามสี่
สี่สี่แล้ว
โอ้สมัยว่าตอนนั้นผมเจอพี่พี่ยี่สิบเจ็ดที่แปดนี่ว่า
ยี่สิบเจ็ดที่แปดกำลังนี่เลยกำลังซิ่งเลย
แต่พี่หน้าแก่เหมือนตอนนี้
เฮ้ยตอนนี้พี่เปลี่ยนจากเดิมเยอะป่ะ
ดูภูมิฐานขึ้น
เฮ้ยจริงป่ะ
ถ้าถ้ามองอะดูภูมิฐานขึ้น
อ่าอ่าอ่า
ดูภูมิฐานขึ้นเมื่อก่อนเขาจะไม่ใช่อย่างนี้เขาจะแบบว่า
อ่า
แล้วก็แซวคือแบบปากเหมือนนันเน็กเอาง่ายนันเน็กเป็นยังไงอะพี่ยุงเป็นอย่างนั้น
เอาตรง คนนิ่งอวตารมาเลย
ก็คือพวกผีเจาะปากอะ
อ่าอ่า
ก็คือถ้าอยู่ทุกวันนี้พูดแบบเดิมอะอยู่ไม่ได้นะ
อืม การบูลลี่คนหรือมุกแบบนั้นโดนโดนแบนแน่นอน
โอ้โห แต่พี่จะไปดูภูมิฐานขึ้นพี่ยุงมีทองมีทอง
ก็มีตังค์ขึ้นเอาตรงๆชีวิตมันก็ดีขึ้นเพราะว่า
ไอ้เชี่ย ไอ้เหี้ยมีตังค์ขึ้น
เพราะทุกอย่างอ่ะมึงเรามีสื่อเป็นของตัวเองแล้วเราได้ทำงานที่เรารักเอ้ยนิกกี้ต้องบอกชีวิตตอนนี้คือมึงรู้สึกไงบ้างพี่ถามมึงกลับ
อ่า ครับพี่
พอเรามีสื่อเรามีช่องที่เราเมื่อก่อนเราทำอะไรเราก็ต้องกลัวแบน
ครับ
เราต้องกลัวไอ้เซ็นเซอร์เราต้องทำอะไรไม่ได้แต่ตอนนี้มึงมีช่องของตัวเองที่มึงสามารถตื่นมาทำคอนเทนต์ได้ทุกวันรู้สึกไงบ้าง
ครับพี่ อ่า ครับ ก็แอคทุกเรื่องแอคก็รู้สึกว่าผมเนี่ยก็ประมาณแบบพี่ตาอะไรเงี้ย
อ่ะ อ่า อืมอืม
ประมาณพี่ตาประมาณพี่นิดอรพันธ์อะไรเงี้ย
โอ้โหตาปัญญา
ตะตะโหนด <laughs> ตา
โอเคโอเคโอเคก็มีมีช่องของตัวเอง
แกล้งแกล้งนะแกล้งนะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หยอกหยอกมันก็คือทุกวันนี้ถ้าเป็นสมัยก่อนนะพี่ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเราก็ต้องแบบว่า
อ่าอ่าหยอกนะครับหยอกหยอกนะฮะ อืม
เขาเรียกว่าเกรงใจอะเมื่อก่อนพูดแบบว่าเมื่อก่อน
อืม
เวลาไปออกรายการไหนอะมันก็ต้องแบบว่าเล่นสุดเพราะว่ากลัว
อืม อืม
เขาไม่จ้างเออกลัวเขาไม่จ้างอะไรเงี้ยพี่แต่ทุกวันนี้มีสื่อของตัวเองมันก็แบบว่าอยากทำที่เราอยากทำอะพ
กลัวเขาไม่จ้าง อืมอืม อืมี่
ยุง
อืม
ใช่ไหมพี่คิดเหมือนผมป่ะ
พี่พี่รู้สึกว่าตื่นเช้ามามีความสุขมาก
เออ
ทุกวันนี้แม่ง happy มากอยากทำที่อะไรก็ทำแล้วก็อยู่ในกรอบที่เราแม่งทำได้ on air ได้
อืม
ไม่หยาบจนเกินไป
อ่าแต่ไม่น่าเชื่อเป็นระดับโปรดิวเซอร์ยุงอะสอนคนนู่นนี่นี่นั่นอะโดนโกงเงินสิบล้าน
อืมอืม อืม โดนดิ
โดนโกงเงินสิบล้านนะครับนี่คือ part ของการเสียค่าโง่นะครับโอ้พี่ยุงแต่พี่มีเงินเก็บสิบล้านพี่ต้องไม่ธรรมดาเนี่ย
อ่าอ่า อ่า มีเงินก็คืออย่างนี้เป็นเงิน
เราพี่ถามจริงสิ
เป็นเป็นเงินพี่นิกเป็นเงินเก็บทั้งแฟนกับพี่รวมกัน
อ่า
เราเก็บสะสมมาแล้วมีสิบล้านแล้วเอาสิบล้านนั้นไปฝากพี่คนหนึ่งซึ่งให้เขาลงทุนให้
อืม สนิทไหม
สนิท
ผมรู้รู้จักปะ
สนิทนิกกี้ไม่รู้จัก
อ่า
สนิทก็น่าเชื่อถือทุกอย่าง
สนิทกัน สนิทกันขนาดไหนพี่
สนิทกระทั่งแบบว่าเข้าออกบ้านเขาได้อยู่บ้านเขาได้
อูก็สนิทมากเลย
สนิทมากสนิทมากสนิทเหมือนนิกกี้แหละ
อ่า อ่า
วันหนึ่งเอาเงินไปฝากเขาโอนเนี่ยโอนธรรมดาเนี่ยไม่มีสัญญาด้วยนะ
เขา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 มาชวนเราเองหรือว่าเราเสนอเอาไว้เขาพี่
เขาก็บอกว่าการลงทุนเนี่ยการลงทุนเนี่ยมันมันมันได้ผลทุกเดือน
อ่า อ่า
มันปันผลทุกเดือน
อืม
แล้วมันมีการปันผลจริงก็คือฝากไว้เดือนแรกปันผลหกแสน
กี่บาทได้หกแสน
สิบล้านไง
โอนดอกมาให้
สี่หกแสน
อ่า
ก็ได้เงินปันผลจริงๆโอ้โหเยอะมาก
หกแสนนี่กี่เปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์
หกเปอร์เซ็นต์ดอกนะตอนได้สะใจไหมหกแสนเอ้ย
อืม ดีใจดีใจมากๆพี่กับกับแฟนยิ้มเลยคือแบบ
อืม กอดกันไหม
โอ้โหไม่ได้คือดีใจจับมือกันจับมือกันแล้วรู้สึกว่าชีวิตนี้สบายละชีวิตนี้คือสบายละ
อ่า กูไม่ต้องทำอะไรละ
คืออย่างน้อยเรารู้สึกว่ามีตรงนี้ทุกเดือนทุกเดือนกินเรื่อยๆเออก็คือแบบสบาย
สองปีก็คืนทุนละเออ อ่าเดือนแรกหกแสนเดือนสองได้ไหม
คิดแบบนั้น อืมเดือนสองยังได้อยู่
อีกหกแสนเป็นล้านสอง
อ่า
อ่าเดือนสามล่ะ
ไม่ได้แล้วจากนั้นเงียบ
พอไม่ได้ปุ๊บพี่ทวงไหม
เจอวิกฤตทวง
แล้วเขาว่าไง
ทวงแบบแบบไม่ได้ทวงแบบเขาเรียกว่าจะเอาเงินเงินดอกนะ
อืม
ไม่ได้อยากจะเอาเงินดอกแต่แค่บอกว่าขอเอามันเริ่มมีทรายแปลกๆแล้วก็คือมันมีความแบบ ไม่ค่อยคุยกันห่างๆกัน
เริ่มไม่ได้แบบว่า
เริ่มแปลกๆเอาง่ายๆอ่าแล้วก็สุดท้ายเขามาบอกเราว่าเขาเจ๊ง
อ่า เจ๊งอะไร
เขาบอกว่าธุรกิจเขามีปัญหา
อืม
ไม่สามารถทำแบบเดิมได้
อืม
แล้วก็ไม่สามารถคืนเงินต้นได้ด้วย
พอพูดอย่างนี้ทำไงได้ไหม
โอ้โห
อ่ะ
ตีนเอาตีนไก่หน้าผากเนี่ยยกตีนมาคือกับสองผัวเมียนอนอ่ะ
พี่แล้วพอเขาพูดอย่างนั้นปุ๊บตอนแรกที่เขาบอกว่าธุรกิจเขามีปัญหาเนี่ยใจพี่หวิวไหมตอนแรกก่อนเลยใจพี่หวิวไหม
มันเหมือนแบบแป้วคือแบบ แม่นั้นทั้งชีวิตเข้าใจป่ะนิกคือมันคือทั้งชีวิตนะพี่เหลือเงินเก็บหลักแสนนะนิก
อ่า รอ
พี่เหลือเงินเก็บกับสองผัวเมียหลักแสน
เพื่อเอา เพื่อเอาเงินไปลงสิบล้านนะ
ใช่แล้วก็เรามีเงินเหลือไว้เลี้ยงพี่น้องเข้าใจป่ะเหลือได้เลี้ยงพี่น้องได้ประมาณ
อ่า
ห้าหก เดือนอะ
อันนี้เรื่องนานมาอย่างไม่อยู่
ปีที่แล้ว
สดร้อนๆนี่ว่า
ปีที่แล้วปีที่แล้ว
ก็ไม่นานตอนนั้นมีชื่อเสียงแล้วนะ
ใช่
อ่าพอธุรกิจมีปัญหาปุ๊บไม่สามารถคืนเงินต้นด้วย
อืม
พอพี่ได้ยินปุ๊บพี่พูดอะไรกับเขาไหม
พี่สุภาพกับเขาทุกครั้งก็คือพิมพ์ไลน์ไปบอกเขาขอเขาด้วยความพี่น้องอ่ะเรา
ครับ
คือพี่น้องกันเราก็เลยแบบ soft ที่สุดพี่ครับผมจำเป็นต้องใช้เงินขอก้อนนี้สามล้านก่อนได้ไหมขอห้าล้านก่อนนะขอนี่ก่อนได้ไหม
อืม อ่า
นี่ทยอยคืนผมแต่มันมันไม่เป็นตามนั้นอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง
อ่า อ่า อ่า
คือตอนนี้กูไม่ทวงละ
อ่า
เป็นพี่เหมยลี่เป็นแฟนพี่ที่แบบทำหน้าที่นี้แทน
ครับแล้วพอปุ๊บสองคนผัวเมียทำไงพี่จากที่อุตส่าห์เนี่ยทำโปรดิวเซอร์ยุงมาสี่ห้าปีมีเงินเก็บสิบล้านอยู่ดีไปลงทุนได้มาล้านสองเองแล้วก็บอกว่าไม่มีตังค์แล้วพี่ทำไง
เอาตรงๆเอาตรงๆนะนิกกี้เอาตรงนะคิดแบบนี้เลยนะคิดแบบในใจคือ ช่าง ไอ้ช่าง
คิดงี้เลยฮะ
คิดว่าคือกูโดนละกูโดนละ
อ่าเออ
กูฟังเรื่องมึงด้วยเข้าใจว่าเรื่องที่มึงไปออกรายการแฉมึงโดนโกงแต่ของกูอ่ะกูโดนทั้งทั้งหมดทั้งหน้าตักอ่ะเข้าใจป่ะ
อ่า ที่โดนโกงนะ อืมอืม
กูเลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรเหลือไอ้หลักแสนเนี่ยกูสู้ใหม่
ปั้นใหม่
ปั้นใหม่
เออ
สู้ใหม่ถ้ามึงแพ้ถ้ากูยอมกูแม่งจมฆ่าตัวตายได้เลยนะ
ก็จะเป็นบางคนนะ
เอาตรงนะคือ
บางคนที่แบบภูมิไม่มีอะ
ทั้งหน้าตักนิก
ไอ้กระทั่งชีวิตอะ
ทั้งหน้าตักหน้าตอนนั้นนะ
อืม
โอเคหลังจากนั้นขออนุญาตเล่านิดเดียว
ได้พี่
เราเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่นานนะก็คือที่ไวรัลคลิปไวรัลอ่ะก็คือพี่กับแฟนอ่ะไปกราบหลวงปู่ท่านหนึ่ง
อืม ครับ
หลวงปู่มหาศิลา
ผมดูใน TikTok อยู่
นิกได้ดูใช่ปะเรื่องนั้นคือเรื่องจริงตอนนั้นยังไม่ได้คืนสักแดงหนึ่งเลยสิบล้านนะเหมือนน้ำในคลิปเลยที่แฟนพี่คิดในใจแล้วก็ท่านบอกว่าได้คืนแค่สามล้านแล้วหลังจากนั้นได้คืนสามล้านจริงๆ
ดูใน TikTok อืม คือยังไงนะพี่พี่ไปเจอหลวงปู่มหาศิลา
พี่ไปกราบหลวงปู่
ตอนไปกับหลวงปู่
ไปกราบหลวงปู่
ตอนแรกที่ไปกับหลวงปู่เนี่ยตอนแรกที่พี่ไปตอนแรกเคยเจอหลวงปู่มาก่อนไหม
มีคนบอกว่าให้พี่ยุงไปถ่ายเพราะตอนนี้พี่ยุงทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการไปวัดไปถ่ายทำวัดอยู่แล้วเขาบอกว่ามีหลวงปู่ท่านหนึ่งอยู่กาฬสินธุ์
ครับ อืม
ลองไปกราบท่านดูแค่นั้นเองแต่ไม่ได้มีเรื่องไปไปปาฏิหาริย์อภิญญาอะไรเลยไม่มี
อืม พี่ก็ไปถ่ายทำปุ๊บ
ไปถ่ายทำอยากรู้ว่าท่านเป็นใครปรากฏไปถ่ายทำเนี่ยแฟนพี่ก็อยากไปขอในใจก็คืออยากจะไปบอกว่าหลวงปู่ขาหนูมีแนวโน้มจะได้คืนไหมแต่คิดในใจ
ครับ ไม่ได้พูดออกมา
ยังไม่ได้พูดออกมาแล้ว เหมยลี่เขาอยู่ๆหลวงปู่ท่านก็พูดเป็นประโยคเหมือนประโยคบอกเล่าบอกว่าบอกได้คืนด็อก
บอกได้คือ
ได้แค่สามล้าน
พูดเป็นภาษาอีสาน
แล้วพี่เหมยลี่ก็ตกใจวันนั้นมีคนในเหตุการณ์บันทึกไว้ด้วยเก็ตเปล่าเอาภาพนั้นมาลงตัดต่อนิดเดียว
อ่า อ่า
แล้วเหมยลี่ก็บอกแล้วพี่เหมยลี่ก็บอกว่าสรุปไม่ได้ห้าล้านเหรอคะ
อ่า
เข้าใจป่ะเพราะเขาบอกว่าตอนแรกเขาบอกเขาจะคืนห้าล้านสรุปสิ้นเดือนนั้นวันที่สามสิบเมษายนหรือยี่สิบเก้าเมษายนพี่จำไม่ได้มีเงินโอนมาสองใบคือใบหนึ่งสองล้านบาทกับอีกใบหนึ่งหนึ่งล้านบาทไปก็
เป๊ะๆเลยเหรอ
สามล้านเป๊ะๆเชื่อเปล่าแล้วทุกวันนี้มาถึงเดือนสิ้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมามีโอนมาให้อีกสองล้านบาท
อืม เป็นห้าล้าน
ใช่ตอนเนี้ยเขายังติดเงินเราอีกห้าล้านบาท
อ่าแล้วพี่ยังทวงไหม
ก็ยังทวงก็ยังมีความหวังอยู่แต่ทุกวันนี้คือเราไม่ได้เฝ้าหวังว่าจะไอ้ทวงเป็นเป็นหลักเราคิดว่าเฮ้ยเราต้องทำมาหากินทำมาหาเรื่องอื่น
แต่ว่านั่นหมายความว่าหลังจากวันนั้นมาพี่ก็เชื่อหลวงปู่ดิ เพราะว่าอยู่ดีๆท่านทักว่าได้สามล้าน
เชื่อ คือ เราเชื่อเรื่องการทำดีได้ดีเข้าใจว่าทำแบบไหนได้แบบนั้น
อืม ครับพี่
แล้วก็พี่เหมยลี่เขาก็ทวงแล้วก็ทำมาหากินไปเรื่อยเข้าใจเปล่าหมายถึงทวงก็ไม่ใช่ทวงแบบเป็นหน้าเลือดไปทวงเขาคือบอกว่าบอกเขาตรงๆเข้าใจเปล่าแล้วก็มีอะไรก็จะช่วยเขา
อืม ครับ เออ
เขาเรียกปณีประนอม
อืม
อ่าประมาณนี้ตัดเรื่องปาฏิหาริย์ทิ้งนะตัดเรื่องไอ้เรื่องที่มองไม่เห็นทิ้งสำหรับพี่คือหนึ่งเลยมันมีกำลังใจ
เออ อืม
คนเราส้นตีนถ้าเรามีกำลังใจออกไปทำงาน
มัน happy กว่า
มันจะมีกำลังใจมันก็ได้
คิดบวกครับพี่
อ่าประมาณนั้น
เล่าให้แฟนคลับฟังหน่อย
อ่า
นะครับพี่ยุงเรื่องนี้จริงไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยนะครับขอโทษนะครับ
อืมอืม
คุณเบิร์ดธงชัยแมคอินไตย์เนี่ย
อ่า
นะครับคือนักร้องอันดับหนึ่งของประเทศ
คุณยังมีเวลาเหรอตอนเนี้ย
นี่จะมีเวลาอีกนิดนะครับเดี๋ยวผมไปนะครับบ่ายบ่ายสามครึ่งเดี๋ยวผมไปแล้วไปอ่านอ่านข่าว
อ่าโอเค ต้องต้องบอก ได้เลยพี่นิกย้อนไปเมื่อประมาณสิบ สิบกว่าปีก่อน
อ่า
ตอนนั้นพี่นิกเป็นพิธีกรพิธีกรดาวรุ่งตอนนั้นน่ะคือตอนนั้นพี่ทำรายการฮัลโหลวันหยุดอ่าฮัลโหลวันหยุดก็คือมันได้รับหน้าที่มา
อ่า
อ่าแล้วจะมีงบประมาณนึงให้ไปทำปรากฏพี่ยุงอ่ะได้ทำพี่เบิร์ต
เออ
แต่ว่าไม่ได้ทำรายการใหญ่นะคือต้องเอากล้องเนี่ยไปถ่ายที่มิวสิกวิดีโอแกใช่ป่ะ
อืม เล็กๆเล็กๆอ่า
เอ็ม วี อยู่คนเดียว
นี่ไปเมื่อก่อนเมื่อก่อนไม่ได้มีรถตู้กองมาถึงทุกวันนี้
อืม เป็นยังไงเป็นยังไง
ถ้าแบบขอโทษนะครับกองอื่นนะครับมีรถตู้กองผม
อืม อ่าเราสองคนยังไง
ผมไปกับพี่ยุงอะทีมงานไม่ได้มีสองคนนะ
ไม่ได้มีแบบนี้นะ
พี่ยุงเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยถือกล้องตัวหนึ่งอ่า
อ่า อ่ากล้อง Handycam โง่ๆอ่า
ผมเป็นพิธีกรจำได้ว่าใส่หมวกเองไม่ไม่มีช่างแต่งหน้า
อ่าอ่า มึงแต่งตัวเองทุกอย่าง
แต่งตัวเองโบกแท็กซี่ไปกันสองคนอ่าไปกันเจ๊ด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 
อ่า อืมอืม
ไปเข้ากองไม่รู้ไม่รู้จักใครไหว้กันจำได้ไหว้กันตั้งแต่แบบ
ไหว้ ไหว้นั่นแหละตากล้องเออไหว้ทุกคนเพราะเราไปเบียดเบียนเขาเข้าใจป่ะเป็นเหมือน
เด็กยกไฟอะ ไหว้กันแบบ สมัยนั้นน่ะ
เหาฉลามอ่ะเข้าใจป่ะเออน่าเวทนามาก
เออ แล้วพี่เบิร์ดเนี่ยถ้าเขาอยู่เนี่ยเขาจะมีแบบทีมงานนะพี่เล็กบุษบาผู้บริหารแบบโอ้โห
อืมอืม โอ้โหเฮีย
เอาง่ายๆแค่ช่างแต่งหน้าพี่เบิร์ดเนี่ยพี่นกเนี่ย
อืม
เราจะกลัวเลยนะเมื่อก่อนเนอะ
เราไม่กล้าเข้าใกล้
ไอ้เหี้ย
บารมีบารมี
เจอช่างแต่งหน้า
บารมี
ของนักร้องรุ่นใหญ่เราเจอยังแบบ
อ่า อืม
พี่ครับพี่
โอ้พี่ครับพี่ครับเออแต่ละคนคือ
จริงๆ
เอาตรงไม่ใช่แค่พี่เบิร์ดนะออร่าทุกคนเราไม่กล้าเข้าไปเลย
ไม่กล้าเขารุ่นรุ่นใหญ่หมดอะ
วันนั้นที่เข้าไปเอาตรงเราทั้งคู่คือใหม่
ครับ
แล้ว เข้าไปในกองถ่ายเขา
อืม
แล้วก็มีช็อตหนึ่งก็คือพี่จำได้เลยพี่เองอะยังไม่กล้าเลยเพราะพี่เป็นกล้องไปแทรกๆเขาพี่บอกไอ้นิกเข้าไปเลยเข้าไปเลย พี่จำได้มันเป็นช็อตฟ้าประทานขออนุญาตเล่านะนิก
อ่าอ่า
มันเหมือนกับนิกกี้ต้องไปสัมภาษณ์พี่เบิร์ดแล้วมึงก็ใหม่มาก
อืม
มึงไปแหลงใต้กับพี่เบิร์ด
อืม
มึงจำได้เปล่า
คิดไม่รู้อะไรดลบันดาลใจ
ไม่รู้อะไรนนใจนิกมึงเล่าดิมึงไปพูดเลยพี่เบิร์ดอะไรวะ
อะไรดลบันดาลใจไม่รู้ feel แบบว่าสวัสดีครับผมชื่อนิกกี้ครับ
แล้วบอก เอ้าน้องคนไหนคนใต้เหรอ
เออจริงๆเมื่อก่อนอะ
คนใต้เหรอแล้วพี่เบิร์ดแล้วพี่เบิร์ดก็คุยคุยคุยภาษาใต้กับมึง
เพราะอะไรมึง คุยคุยกันแหลงได้เอานอกนอกแล้วจะถ่ายถ่ายไรอะเอออะไรเงี้ย
เออ
แล้วพี่เบิร์ดมีหมูเตะ
อุ้ยมี
หมูเตะนี่ไม่รู้
อันนี้คืออะไรพี่เบิร์ด
ไม่รู้ ก็มันไก่
ข้าวมันไก่
ก็มันไก่ไม่รู้
ข้าวมันไก่นี่คืออาหารของพี่เบิร์ด
มีปลื้อกินหมดครับ
กินหมดเลย
กินหมดเลย
มีอะไรกินหมด
กินอะไรกันกินหมด
อยู่ยังไงกินยังไง
แล้วทุกคนก็จับจ้องมองนิกกี้
ว่าแบบไอเด็กนี่กล้าพูดใต้กับพี่เบิร์ด
ใช่เพราะทุกคนไม่มีใครได้ทำงานพี่เบิร์ตได้ทำงานพี่เบิร์ตแต่ไม่ได้คุยสนทนาพี่เบิร์ตนะ
อ่า ครับ
มึงได้ทำ
อืม
มันเหมือนกับเป็นที่ยอมรับแล้วหลังจากนั้นเราก็ถ่ายแบบเนี้ยสามารถพี่เบิร์ตได้หลายๆช็อต
ทีนี้ก็หลังจากนั้นทุกงานที่ถ่ายฮัลโหลวันหยุดอะก็จะเป็นเนี่ยผมพี่ยุงอ่าพี่ยุงเป็นโปรดิวเซอร์ผมมาทำแล้วก็นันเน็ก
อืม อ่า อ่า อ่านั่นเอง
อ่าตลอดแต่ที่ผมอยากจะโม้เนี่ยพี่ยุงพี่จำได้ไหมวันที่ผมแม่งประทับใจที่สุดเลยอะ
อืม อ่า
พี่เบิร์ดเขา run through ที่
อ่า
Impact
โอ้โห
Impact Arena เมืองทองธานี
อ่า
แล้วทีนี้เราสองคนน่ะเข้าไปเก็บ
อืม behind the scene
behind the scene เบื้องหลัง
ซึ่งไม่มีใครเข้าไปนะ
ไม่มีเข้าไปมีแค่พี่เบิร์ดร้องเพลงอยู่บนเวทีมีพี่เล็กบุษบาที่ยืนกอดอกแล้วก็
อืม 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 ยืนยืนดูโชว์
แล้วก็ดูโชว์พี่เบิร์ดอยู่
อืม
พี่เบิร์ดพี่จำได้ไหมพี่เบิร์ดร้องเพลงอยู่บนเวทีพอเราเดินเข้าไปปุ๊บอะ
อืม
พี่เบิร์ดเลิกร้องเพลงแล้วมาคุยกับเราจริงไหม
โอ้โหจริงนี่คือสาบาน
ไอ้พวกนี้ไม่เชื่อ
คือสำหรับเรานะ สำหรับเราคือเฮ้ยจริง
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดเต้นอยู่
เพลว่าเต้นอยู่คือซ้อม
โอโอละนอน้องรอพอปุ๊บพอเห็นเราปุ๊บหยุดหยุดถูกป่ะหยุดปุ๊บแล้วพี่เบิร์ดก็เรียก
นอน้องรอนี่ อ่า อืมอืม เฮ้ย
เฮ้ยแล้วเดินมาเดินมากอดพวกเรา
อืม ใช่ใช่ใช่จริงอันนี้คือเรื่องจริง
พี่เล็กบุษบาด้วยนะ
คือไฟมันส่อง
อ่า
ตอนนั้นเราแม่งมั่นใจไอ้นิกมึงมั่นใจเปล่า
ผมมั่นใจ
เนี่ย
ว่า
คนเราไม่ได้ทำงานพี่เบิร์ดนี่คือระดับเทพ
โอ้โหสัมภาษณ์พี่เบิร์ดเนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะมาคุยง่ายๆนะ
อืม
เลเวลขึ้นเลยนะตอนนั้นน่ะสำหรับพี่เบิร์ดอะ
ขนาดนั้นเน็กอะนั้นเน็กอะสัมภาษณ์พี่เบิร์ดมือยังสั่นนะอันนี้พูดจริงนั้นเน็กกับพี่เนี่ยสมัยก่อนจะจะสัมภาษณ์นั้นเน็กนะ
จริง
สูบบุหรี่แล้วก็เฮ้ย ยุงมีอะไรบ้างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำถามนี้เอาชัวร์ๆนะคือนั้นเน็กยังสั่น
อ่า
มึงสั่นมากถามจริงตอนนั้น
ก็สั่น
อืม
สั่นแต่ว่าไม่รู้อะทำไปก่อนคือแต่ว่าเป็นเด็กไม่ไม่กลัวเว้ยพี่ยงผมว่าเป็นเด็กไม่ค่อยกลัว
สัญชาตญาณ อืม มึง friendly มาก
ผมไม่ชอบเข้าหาผู้ใหญ่อะ
อืม
และที่ประทับใจอีกทีหนึ่งซื้อหมูปิ้ง
ยังไงวะ
ซื้อหมูปิ้ง
อ่า
หน้าแกมมี่ซื้อหมูปิ้งอยู่ปุ๊บขอโทษนะพี่นะ
อ่า อืม อ่าอ่า
รถโฟล์คสวาเก้น
อืม
ยอมรถติดเลยอโศกอะ
อ่า
รถเป็นยังโล่งๆอะ
อ่า
ขับมาจอดหน้าร้านหมูปิ้งปุ๊บเบรกจอดข้างหลังเนี่ยติดกันเป็นเกลียวเลยอะ
อ่าอ่า อ่า อืมอืม
มีเสียงเรียกดารา ดารา
จริงเหรอ
ดารา
เปิดกระจกมา
ผมว่าใครเรียกว่าดารา
อ่า
หันไปอ่ะพี่เบิร์ดเปิดกระจกเรียกผมดาราโอ้โห
ธงชัยแม็กอินไต โอ้โห
รถติดทั้งกระโตตอนนั้นอ่ะ
สาดยินซื้อหมูปิ้งแล้วรู้สึกไง
โอ้โหเอ้าทีนี้ก็เดินแอคไม่ไหวใครเลย เดินแอคไม่ไหวใครเลยจริงๆ
เฮ้ยไอ้มันมั่นใจ พอเหมือนกับได้ดาบอะเข้าใจว่าเหมือนแบบไอ้เหี้ยได้ดาบได้โล่แล้วเข้าใจว่ากูกูเป็นโปรดิวเซอร์กูรู้สึกว่าได้ทำงานกูก็มั่นใจ
จริงๆได้โลแล้วอ่ะไอ้เฮียท่านเซอร์อ่ะ เป็นท่านเซอร์อ่ะ อ่า
ไอ้นิกเป็นพิธีกรจากดาวรุ่งก็ไอ้นี่บารมีมาแล้ว
เฮียกูถึงสัมภาษณ์ใครก็ได้ไงทุกวันเนี้ยเพราะพี่เบิร์ดกูผ่านมาแล้ว
อ่าอ่า ผ่านเอาว่าผ่านผ่านตัวยากสุดมาแล้วกูไม่กลัวใครแล้ว
เคยสัมภาษณ์ยังอ่ะ มึงเคยยังอาเนวินอ่ะยุงกูกูคุยมาแล้ว
ยังอะดิ ยังอะดิ เอาพี่เบิร์ดอะนะ
อุ้ยอาเนวินกูคุยมาแล้วเคยยัง
ยังอะดิ
โอ้กูผ่านมาหมดแล้ว
โอ้โหไอตัวนี้อกตัญญูด้วยนะใครอีก
ท่านชาดาเจอยัง
ยังอะดิ
กูไปบ้านเขาแล้วยุง
โอ้นิกกี้
คุณตันน่ะคุยโทรศัพท์กับกูอะ
โอ้โห
คุณตันน่ะ
ตูนบอดี้สแลมอ่ะ
โอ้ ยต้องให้โชว์อีกยุงมึงดู
อ่า
กูรุ่นไหนตูนบอดี้อ่าดูคุณตันคุณตัน
อ่า อ่า โอ้โหไอ้นี่ไอ้นี่รู้จักทุกคนนะ
โอ้ย
ไอ้นิกกี้ในฉายาคือรู้จักทุกอ่ารู้จักทุกคนไม่ไม่รู้จักเดียวไม่รู้จักพวกเขาใหญ่
ยก ยกเว้น <laughs> นี่คุณตันนะคุณตันเนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่
นี่สีกัน
นี่โทรหาโทรมาหากูยุงไอ้
อ่า อ่า ถ้าป๋องกพลคืออ่าเสาหลัก้แห่งวงการบันเทิงนิกกี้คือเสาหลักของจิมแกมมี่
โอ ย ไม่ใช่กีมันมี่ประเทศนี้
โอ้โห
ประเทศนี้กูระดับไอคอน
เอ้ยมึงดูดีๆนะทัวร์มานะเนี่ย
เฮีย โอ้ยมาเถอะมาบ้านกูเลยมาตัวทัวร์มามา จะมาวันไหนบอกเดี๋ยวกูได้ย้ายไปอยู่คอนโด
นี่คือเรื่องสมัยนู้นอันนี้หยอกหยอก
หยอกหยอกเล่นพี่ยุง
หยอกหยอกหยอกนะครับหยอก
ดีใจเสมอจริงๆเวลาน้อยพี่ดีใจได้มาคุยกับพี่
อ่าอ่า เฮ้ยชั่วโมงคุณภาพนิกกี้
คิดถึง คิดถึงคิดถึงพี่
ว่างๆพี่ขอมานั่งเล่าบ้านมึงด้วย
มาสิมาเลย
เห็นว่าห้องนี้เป็นห้องห้องห้องเล่าเลย
มาเลยมาคุยกันเล่นๆกันคุยกันเพราะว่าวันนั้นผมไปเจอนาเน็กแล้วก็ไปคุยเรื่องเก่าๆอ่ะนาเน็กจึงแบบเมื่อก่อนเราแบบเราผ่านมาด้วยกันขนาดนี้เลยเหรอวะ
อ่าอ่าอ่า อืม อืมอืม อ่าใช่ใช่ใช่
ก็เพิ่งมานึกถึงเรื่องเก่าๆกันเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันเนี่ยนาเน็ก
อืมอืม
ผม
อืม
พี่ยุงอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นเด็กนักเรียนแกรมมี่
อืม อืม
นะพี่ยุงนะ
มหาลัยแกรมมี่เราเรียนมาด้วยกันอืมอืม
เอออยู่อยู่ด้วยกันมานินทาดารา
อืม
เนี่ยผมกับพี่ยุง
มีลุงมีเรื่องเหม็นขี้หน้าคนนี้รักคนนี้
จริงๆ อ่าเหม็นขี้หน้าใครหรืออะไรใครเนี่ยคุยกับพี่ยุงตลอด
อืม อืม
หรือว่าสัมภาษณ์นี่ได้ไหมได้ไหมเนี่ยเมื่อก่อนนะพี่ยุงนะ
อ่าอืมฮึอืมฮึ
ได้พี่ขอบคุณมากพี่ยุง
ขอบคุณมากนิกกี้เดี๋ยวเจอกัน
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเราออนพร้อมกันแล้วก็ เอฟ ซี ฝากไปดูผมช่องพี่ยุงด้วย
ได้ช่องโปรดิวเซอร์ยุงฝากไว้ด้วย
นะครับเดี๋ยวขึ้นให้คนตามเท่าไหร่พี่
ได้เลยคนตามมาหลักสองล้านเจ็ดเอง
ยังน้อยกว่าเรานะสองล้านเจ็ด
อ่าของมึงเท่าไหร่ของมึงเท่าไหร่
เนาะ
ของมึงเท่าไหร่
เราไม่ค่อยเล่นอ่ะแต่
ของมึงเท่าไหร่
เป็นล้านทุกแพลตฟอร์มอ่ะ
ของมึงเท่าไหร่
ถ้า YouTube สามล้านฝ่า
อุ้ย
สามล้านฝ่า
ติ๊กต็อกเท่าไหร่
สองล้าน
โอ้โห
ไอ จี สองล้านฝ่า
โอ้โห
Facebook น้อยล้านห้า
อ่ะกูกลับแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งเกครับเฮ้ยเจอกัน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย happy happy
ได้ลูกพี่เจอกัน
ไป
ได้พี่เลย
ไปไปไป